ค่ะไปดูอีกหนึ่งพื้นที่กันบ้างนะคะ ให้คุณผู้ชมไปติดตามอีกหนึ่งอาชีพหลักค่ะ ของชาวบ้านในพื้นที่นะคะ ในการปลูกดอกกระเจียวหวานนั่นเองค่ะ ปลูกกระเจียวหวานนั้นเขาบอกว่ามันสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนเป็นอย่างดีเฉพาะต่อวันนี้นะคะ
ครับ
ได้เงินประมาณ 900 บาทเป็นอย่างน้อยค่ะ
โอ้โห
ซึ่งคุณจันทิพย์นักธรรมประธานกลุ่มเกษตรกรรุ่นใหม่บ้านโคกนาโกตำบลโคกนาโกอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรพาทีมข่าวเราไปสำรวจสวนดอกกระเจียวเลยค่ะ เปิดเผยว่าปัจจุบันนี้มีนักศึกษาที่เรียนจบจากสถาบันแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ มารวมตัวการทดลองปลูกดอกกระเจียวหวานในพื้นที่นะคะทำมากว่า 3 ปีแล้วค่ะ ได้ผลเกินคาด จึงขยายเครือข่ายออกไปสู่กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร และประชาชนทั่วไปที่สนใจค่ะ จะได้ส่งเสริมพัฒนานำไปสู่เกษตรกรยุคใหม่ ซึ่งก็มีผู้สนใจอย่างกว้างขวางนะคะ
กระเจียวหวานนะครับเป็นกระเจียวพันธุ์ที่สามารถรับประทานดอกได้ครับการปลูกและบำรุงดูแลรักษาไม่ยุ่งยากไม่มีโรคศัตรูพืชเพียงใช้ปุ๋ยคอกมูลสัตว์ทุกชนิดก็จะเดินเติบโตได้เร็วครับใช้เวลา 15-30 วันสามารถออกดอกให้เก็บขายได้โดยขายได้กิโลกรัมละ 70 บาทนะครับปัจจุบันในพื้นที่บ้านโคกนาโกมีเครือข่ายปลูกกระเจียวหวานทั้งหมด 53 รายเป็นกลุ่ม 3 กลุ่มนะครับมีเนื้อที่ปลูกทั้งหมดรวมกว่า 40 ไร่แต่ละรายปลูกตั้งแต่ 2 งานถึง 3 ไร่ครับสร้างรายได้วันละ 500-900 บาทครับ
น่าสนใจทีเดียวนะคะสำหรับคนที่อยู่ในชุมชนย่านนั้นก็ลองไปศึกษากันดูค่ะ เพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับตัวเองอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ
ไปดูที่จังหวัดชัย